BMW X4 นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตอนนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัว ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์ถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ เหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟ เจ็ด พิน ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเหลไฟหรี่ไฟผ่าป่านะครับ มีตาเกียวด้านล่างนะครับกันหัวเมาส์คอนะครับ มีสปริงกันคายนะครับกันหัวเมาส์ โอเคเรียบร้อยนะครับ ชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ